สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
งานวิจัยเรื่องกัญชงกัญชาสมุนไพรหลายๆตัวในประเทศไทยกระท่อมมันยังไม่จบครับมันเพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถามว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้มีโอกาสหมดเลยฮะ แต่ท่านสร้างโอกาสของท่านเลยครับว่าท่านจะเดินแบบไหนท่านจะเดินแบบสมุนไพร หรือว่าท่านจะเดินแบบ นักธุรกิจที่มีโรงสกัดเองทั้งทีมสามารถทำโครงทำครีมทำอะไรออกมานะครับได้มหาศาลเลยท่านเลือก ก็ ถ้าถ้าท่านอธิบดีไม่เชิญผมก็ไม่มาเหมือนกันท่านอธิบดีไม่อยู่สักวันนี้นะครับฝากความคิดถึงท่านด้วย <laughs> นะครับ ทีนี้มันก็มีการอีกอันหนึ่งที่ต้องทำนะครับก็คือ การดูแลทรงพุ่มเมื่อเราปลูกแบบที่ผมพูดถึงเนี่ยต้องดูแลทรงพุ่มครับ ผมใช้ไม้ไผ่ประมาณสี่ต้นนะครับปักรอบแล้วก็ใช้ลวดครับ ทำไมต้องใช้ลวดฮะลวดมันใช้ได้ตลอดไปครับ ซื้อทีเดียวใช้ได้ตลอดไป มันขึ้นเป็นชั้นขึ้นมาหนึ่งฉัตรเราก็ใช้หนึ่งฉัตรนะใส่หนึ่งฉัตรใส่สองฉัตรใส่สามฉัตรพอดี ความสูงประมาณเมตรสองเมตรประมาณสองเมตรนะครับมันก็จะพอดีไม่เกินคุมให้ได้นะครับอยู่ประมาณท่วมหัวเราเพราะว่าสูงกว่าหัวเราทำงานลำบาก นะครับเอาแค่ประมาณมือเราเอื้อมถึงเราก็สามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นการคุมการคุมยอดตรงนี้นะครับก็เป็นเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับ เอ่อรากอันนี้ถ้าปลูกอันนี้ปลูกในในในพอร์ตที่มันเป็นที่มันเป็นกระสอบป่านเมื่อไหร่รากอย่างนี้แล้วอันตรายแล้วครับ นั่นหมายความว่ามันล้น นะครับมันล้นออกมาแล้วพอรากปลายรากออกมาล้นปุ๊บเนี่ยรากใหม่ข้างในมันเป็นโคนมันมันไม่หากิน นะครับมันไม่หากินแล้วเพราะฉะนั้นปลายรากของมันถ้าปลูกปลูกยกลอยนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ Airport ไม่ได้โจมตี Airport <laughs> ตัว AirPort มันก็คล้ายๆกับอันนี้เหมือนกันนะครับผมก็ลองมาลองปลูกด้วย AirPort ก็ลองนะครับลอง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 ทำดู AirPort นะครับการเจริญเติบโตช่วงแรกดีนะครับแต่ว่าพอไปยาวๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต้องเปิดตูดเนาะ AirPort มันต้องมีตูดมันต้องลงถึงพื้นครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่เอารากลงไปได้ให้รากมันลงข้างล่างนะครับก็วิธีการต้องปรุงดินข้างล่างไว้ด้วยถ้าปลูกด้วย AirPort นะครับไม่ไม่ใช่ปลูกดินเฉพาะในกระถางนะครับเผื่อไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัชพืชที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงครับว่าผมต้องจ้างคนงานจริงๆแล้วต้องเข้าแถวเลยนะเนี่ยต้องต้องต้องเข้าแถวเป็นแถวอย่างเงี้ยครับ เดินยาวไปเลยปึ๊บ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 ไปเลยนะครับในการในการที่จะ เก็บนะครับเพราะฉะนั้นแปลงหนึ่งเนี่ยต้องใช้หลายคน นะครับในในการที่จะเก็บหญ้าวิธีการนี้วิธีการโบราณโบราณที่สุดเลยเริ่มต้นมันอย่างนี้ แล้วก็ขยับมานะครับเอาเลยไว้ตอนหลังปรากฏว่า คลุมดินต้องการความชื้นต้องผสมผสานละ นะครับอันนี้แปลงนี้คือแปลงสามคูณสามเมตรนะฮะแปลงนี้คือแปลงสามคูณสามเมตรลงระบบน้ำเดี๋ยวระบบน้ำผมให้ดูนะครับระบบน้ำผมแฝกแขวนลอยเลยนะครับแล้วก็คว่ำหัวลง นะครับแล้วก็หัวสปริงเกอร์หมุนข้างบนนะครับส่งลงไปนะครับ ไฟไฟของมันก็ห่างไปไงครับหนึ่งฟุตประมาณโดยประมาณหนึ่งฟุตครับแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นนะครับอันนี้เสาไม้สักเลยครับ ใช้เสานะฮะเสาเป็นไม้สักเหตุผลที่ใช้เสาไม้สักเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เราไม่มีตังค์ซื้อเสาอื่น ไม้สักมันมีอยู่แล้ว <laughs> นะครับก็เลยใช้เสาไม้สัก นะครับไม่ใช่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่มีตังค์ถ้ามีตังค์ก็จะใช้เสาอย่างอื่นเหมือนกันแต่ว่ามันก็ทนนะครับไม้สักมันก็อยู่ได้นานปลวกไม่กินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แบ่งวัสดุจากคลุมดินอันนั้นอันนี้ก็เป็นแบบที่มันหายใจได้คลุมได้ยาว แล้วไม่ร้อน แพงหน่อยแต่ไม่ร้อนแต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกคลุมดินเลยเป็นไงครับ มันจะร้อน มันจะอบมากเลยนะครับอย่าไปทำเด็ดขาดนะผมทำมาแล้วนะครับเจ๊งมาแล้วนะครับ ตัวผู้ตัวเมียที่ผมพูดไปละนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อไหร่ติดเม็ดมันไร้ค่าแล้วนะครับเหมือนผู้หญิงนะครับถ้าเกิดว่าไปแถวเที่ยวไหนมาแล้วมีมีมาติดท้องมาด้วยแสดงว่า ลำบากแล้วครับชีวิตนะครับ ดูแลทรงพุ่มอีกนิดนึงนะครับมันมีสองขั้นตอนนะขั้นตอนแรกที่ที่นี่นะครับก็คือตัดยอดก่อนเพื่อให้มันแตกข้างนะครับแล้วก็พอตัดยอดได้แล้วเมื่อไหร่ที่มันยอดออกแล้วก็แตกข้างแล้วได้ได้สี่ประมาณสี่กิ่งหลักแล้วนะครับเราค่อยมาทำ คลิปใบคลิปปลายอีกทีหนึ่งก็จะได้กิ่งออกมาจำนวนมากมีแค่นั้นนะครับ ตัดยอดแล้วค่อยมา คลิปเพื่อที่จะให้แตกแตกกิ่งย่อยนะครับออกมาให้มีจำนวนมากนะครับ โรคและแมลงมีไหมโอ้มีครับปลูกข้างนอกไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเรื่องโรคและแมลงแต่ว่าทีนี้จะทำยังไงกับมันมันมาทุกอย่างเลยครับ ปลูกวันแรกเลยจิ้งหรีดมาเป็นแถวเลยครับมันกัดต้นวางกัดต้นวางกัดเป็นแถวเลยหมดเลยทั้งแถวปลูกไม้อีกนะครับ ไอ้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 พวกที่มันกัดต้นวางวันแรกไม่น่าเกลียดเท่ากับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วไอ้ไอ้ตัวน้นกำลังตั้งลำกำลังขึ้นไอ้นี่ต้องปลูกใหม่มันไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันจัดการยากมาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็ได้ในการปลูกนะครับถ้าเกิดว่ามันห่างกันมากแล้วทิ้งเถอะ นะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปซ่อมมาละเพราะว่ามันออกไม่เท่ากันที่ได้มาผลผลิตก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำใจแล้วต้องดูดังนั้นเลยมีวิธีการแก้โดยการทำต้นกล้าให้มันได้ ประมาณสักหนึ่งฟุตก่อนแล้วก็เป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับวิธีการแก้นะครับแล้วก็ทำให้งานได้มาหมดแล้วครับผึ้งใครเคยกินน้ำผึ้งบ้าง น้ำผึ้งกัญชา มีเรื่องเล่าให้ฟัง น้ำผึ้งกัญชา ผึ้งไม่ได้ดอกดูดดูดเกสรกัญชานะครับ ไปคิดต่อเองก็แล้วกัน ไปคิดต่อเองก็แล้วกัน คิดไม่ออกใช่ไหม คือวันนี้เนี่ยเรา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 มี honey cannabis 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 honey อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับที่มันออกมาแล้วบอกว่าดี มันไม่ได้เป็นกระบวนการธรรมชาติที่มันพืชมันไอ้ผึ้งมันออกไปจริงๆเพราะเวลาผึ้งผึ้งกันมาเนี่ยเรามีต้นกัญชามันดูดไหม ไม่มี ต้นอะไรไม่รู้แต่ว่าผึ้งมันบินผ่านแปลงกัญชาแล้วก็มานอนนี่กลางคืนนะผมถ่ายรูปกลางคืนนะรูปนี้ เฮ้ยมันมันนอนอยู่เว้ย นะครับแล้วก็วิธีการก็คือไปดูเลยครับวิธีการ ผมผมไม่เปิดเผยที่นี่เนาะหลายคนอาจจะทำธุรกิจนี้อยู่ <laughs> นะครับ มันมีวิธีการของมันนะครับพวกแมลงอันนี้พวกนี้ดีฮะพวกนี้ดี มันจะมากินแมลงอีกทีนึงพวกแมงตั๊กแตนอะไรเงี้ยนะครับมากินแมงอื่นๆนะครับอันนี้ตัวร้ายเลยครับโหแป๊บเดียวนะฮะมันมาเป็นฝูงครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราที่พื้นที่ที่เรามีซากพืชซากสัตว์เยอะๆนะครับอาจจะเป็นขอบป่าหรือว่าเป็นที่ดินของเราไอ้พวกนี้เยอะเลยครับจะมากลางคืนเลยยอดประมาณใบเพลาดนะครับประมาณยอดที่สามที่สี่นะครับมันจะกินยอดพวกนั้นนะครับอร่อยมันเลยนะครับเอามาคั่วได้ต่อเลยนะครับกินเป็นแมงอีนูนคานาบิสนะครับได้นะครับกินได้ หอยทากนี่ก็ตัวร้ายนะ หอยทากนี่ตัวร้ายเลยครับมากลางคืนแบบเนียนๆเลยครับ ครับถ้าต้นอ่อนๆอยู่เนี่ยมันเป็นโน้มลงต้นไปหักกับมันเลยนะครับพวกหอยทากนะครับ ก็ต้องหาวิธีการโดยกลนะครับหาวิธีการเถอะหาวิธีการเอาเองเรื่องพวกนี้แต่ละคนมีเทคนิคพิเศษทั้งนั้นใช้น้ำพ่นใช้ถังดักใช้ตัวล่อใช้อะไรครับกรุณาใช้แบบนั้นเพราะว่าเรากำลังทำเรื่องการแพทย์เนาะทางการแพทย์ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปอย่าเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเองก็ได้รับไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันดูแลนะฮะ หนอนมีไหม หนอนก็มี ปกติครับหนอนเป็นตั้งแต่เริ่ม นะครับตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยว นะครับตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวหนอนก็มีหลายซีรีส์มากเลยนะฮะ มีหลายพวกมากเลยมานะครับชอบไอ้ตัวนี้เป็นหนอนกลางคืนฮะหนอนผีเสื้อกลางคืน โอ้กินเร็วมากเลยสองวันตัวเท่านี้เลยตัวเบิ่มเลย ครับเผลอแป๊บเดียวเพราะคนงานที่จะดูแลเขาต้องดูแลทุกวันนะฮะ เช้ามานะครับเย็นหรืออะไรเงี้ยครับต้องดูแลแล้วต้องสังเกตนะครับใบไหนที่ไข่หนอนเริ่มมานะครับอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วแสดงว่าดูแลไม่ถึงอันนี้นะครับละหลวมไปนะครับหนอนช่อดอกนะครับก็มีเหมือนกันหนอนพวกนี้เอามาทอดกินได้เลยครับเมาแน่นอนนะครับมันกินช่อดอกมาแล้วนะครับ บางทีร้ายกว่านั้นเห็นไหมครับ อันนี้แบบมาเป็นฝูงเลยเผลอแป๊บเดียวนะครับพลึบเดียวเลยสองคืนสองวันถ้าเกิดไม่ได้ก็ไปลงไปดูในแปลงเหลือแต่เหลือแต่ยอดนะฮะ ครับเหลือแต่ต้นไม่ใช่เหลือยอดเหลือแต่ต้น กินกินหมดครับหนอนนะครับก็ปกติก็ใช้น้ำส้มควันไม้ครับไล่ตั้งแต่ คือพวกนี้ เย็นๆมานะครับพ่นอ่อนๆเนาะไม่ต้องพ่นเยอะนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับพ่นดูแลมันนะครับถ้ามันหนักแล้วเราค่อยดูแลนะครับแต่นี่เพื่อเป็นการป้องกันน้ำส้มควันไม้พวกนี้จะช่วยได้ดีมากเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ไม้อะไรนะครับ ส่วนโรคอื่นๆพวกเหี่ยวเนี่ยพวกขาดน้ำนะครับอันนี้ขาดน้ำเนี่ยมาจากระบบน้ำน้ำหยดฮะขาดน้ำประจำเลยน้ำหยดนี่จะเป็นตัวทำลายสตังในกระเป๋า นะครับตอนโตๆแล้วด้วยนะครับคือคนเจ้าของเห็นแล้วแม่งชีวิตตูนะครับใจหายนะครับ อันนี้โรคเหี่ยวเขียวใช่ไหมครับพวกนี้เอาพวกไอ้นั่นแหละครับจริงๆมันเชื้อราที่อยู่ข้างในนะฮะ อันนี้มาจากแปลงไหนฮะแปลงเขียวๆเนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดก็คือน้ำท่วมเห็นไหมน้ำข้างหลัง เมื่อไหร่ที่มีน้ำท่วมแล้วมีเหี่ยวเขียวเกิดขึ้น ไอ้ตัวตัวเชื้อไปแล้วว่ายน้ำไปหาต้นอื่นแล้วแปลงนี้ยกแปลงเหมือนกันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นระบบระบายน้ำนะครับโฟลน้ำต้องดีนะครับความชื้นต้องไม่มากท่วมได้ไหมท่วมได้วันเดียวพอนะ มากกว่านั้นไม่ไหวนะครับ มากกว่านั้นไม่ไหวกัญชาทนไม่ได้ถ้าน้ำท่วมนานๆนะครับสักวันหนึ่งให้อภัยได้อยู่นะครับวันที่สองท่านต้องหาวิธีการระบายละนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวางเวลาวางแปลงตั้งแต่ตอนแรก นะครับเวลาวางแปลงตั้งแต่ตอนแรกต้องวางแผนเรื่องการระบายน้ำ ให้ได้ นะครับ แล้วควรที่จะยกร่องด้วยอย่าปลูกเพลนบนแผ่นดินอะไรเงี้ยนะครับยากยกร่องไว้เพราะว่าอย่างน้อยสุดรากบนมันก็ลอยอยู่เหนือเหนือน้ำอยู่แล้วนะครับให้ให้วางแผนยกร่องนะครับ พวกนี้ก็มาจากเชื้อเหมือนกันนะครับเชื้อรากเน่านะครับอันนี้ก็เจอว่าพวกเดียวกันเลยพวกนี้ <coughs> มาหมดเลยพร้อมๆกันเมื่อไหร่ที่มันอ่อนแอปุ๊บนะครับแบคทีเรียจุลินทรีย์อะไรว่ามาเยือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ต้นไม้เราอ่อนแอสุดท้ายก็เลยต้องวางแผนนะฮะว่าปลูกระยะสามเมตรนะครับมีไฟมีอะไรให้อากาศมันโฟลว์ดีนะครับให้น้ำมันพอดีนะครับกว่ากว่าจะลงไปสามคูณสามเมตรได้ เยอะเลยนะครับที่สูญเสียไปนะครับ พวกท่านเอาไปใช้ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับพวกเอ่อไรแดงพวกไรขาวไรเขียวอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องปกติฮะที่ที่เราใช้วิธีการแก้โดยปกติอยู่แล้วที่เรามีมีทักษะอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่สนใจเรื่องนี้นะครับก็จะมีทักษะอยู่แล้วเจอไหมเจอครับ เมื่อไหร่ที่อากาศแห้งๆมันจะมาครับเพราะฉะนั้นความชื้นในอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งความชื้นในดินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับความชื้นสำคัญฮะเพราะว่าพืชมันสังเคราะห์แสงด้วยอะไรมันสังเคราะห์แสงด้วยความ <coughs> ด้วยความชื้น เราให้แสงกลางคืนเพื่อให้ปากใบมันเปิดแค่นั้นเองครับ ให้แสงเพื่อให้ปากใบมันเปิดพอปากใบมันเปิดน้ำมันออกน้ำข้างล่างก็ดูดเข้าไปแทนที่รากไอ้ไอ้แร่ธาตุมันก็ตามไปหลักการง่ายนิดเดียวแค่มีแสงให้ปากใบเปิดแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นแสงอะไรก็ได้หลายคนก็เถียงกันเนาะนะครับเรื่องของกัญชากัญชงเนี่ยนะครับเถียงกันเยอะมากเลยนะครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง